หัวหน้า มันก็แค่งานทั่วไป คุณจะไปดูด้วยตัวเองจริงๆเหรอ
อย่าซีเรียสนักเลย ฉันก็แค่มีเรื่องอื่นต้องไปทำด้วยนิดหน่อยนะ <laughs> ได้มาไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่สามารถทำธุรกิจที่นี่ต่อได้ แต่เราก็สามารถไปได้ไกลกว่าเดิมได้ทุกเมื่อเลยล่ะ
หัวหน้าคะ เรื่องหนี้ล่ะ
ก็มาทวงอยู่นี่ไง
ใครน่ะ เร็วเข้า ปกป้องหัวหน้าเร็ว
ไม่ว่าจะเคยติดค้างอะไรกันมาก่อน มันก็จะกลายเป็นหนี้ได้ทั้งนั้นแหละ ฉันได้ยินมาว่าที่หลีเย่พวกแกเรียกสิ่งนี้ว่าหลักการแห่งสวรรค์และโลกใช่ไหม พวกฟาตุย แกกล้าดียังไง ถึงบุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ ย่ำจัดการมันเลย แสดงให้เด็กมันดูหน่อย เฮ้ยมีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น แต่เอาเถอะ ได้ยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดีแล้วนะ
คิดไม่ถึงเลยว่าคนธรรมดาทั่วไปจะมี Circle of Permission ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นมัน
งานทวงหนี้เป็นงานของนาย ที่นั่นมีของมีค่าอะไรบ้าง นายไม่รู้เหรอ
ต้องขออภัยจริงๆครับที่ข้าบกพร่องในหน้าที่
ไม่ต้องพูดมาก ไปได้แล้ว
ครับ